สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่า ถ้าเรามีญาติเสียเนี่ยนะคะ เราจะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลอะไรบ้างนะคะ รัฐบาลอังกฤษ แต่ถ้าไม่มีเลยเนี่ยก็มันก็ลำบากเหมือนกันนะสำหรับคนที่ไม่มีตังค์นะคะ เพราะสมัยก่อนเนี่ยพี่จุ๋มเคย ช่วยกันรวบรวมเงินช่วยเพื่อนนะฮะ ช่วยเพื่อนที่เขาสามีตายแล้วไม่มีเงินทำศพค่ะ นะคะ เคยบริจาคเงินช่วยกันไปนะคะ ก็ไอคนที่อยู่ก็พาก็ต้องช่วยกันเอาไปเผาถูกไหมฮะ นะคะ มันก็เป็นธรรมดาเนาะเดี๋ยวนะ เช็คว่ามีเสียงไหมฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ คือ สามีตายแล้วไม่มี สมัยก่อนเนี่ยนะคะ เคยรวบรวมเงินกัน อย่างข้างบ้านเนี่ยนะคะผู้เฒ่าเนี่ยเขาเคยเสียชีวิต เขาก็มาบอกกันนะคะเขาก็มาเดินบอกเคาะประตูบ้านแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยนะ สามีตายแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งก็จะมาช่วยค่ะมาบอกว่า เอออยากจะร่วมบุญไหมอะไรเงี้ยนะคะทำศพ เพราะว่าค่าทำศพเนี่ยมันก็แพงนะคะ ค่าเผาเฉยๆเนี่ย ค่าเผาเฉยๆเนี่ย มันก็1,031ปอนด์แล้วค่ะ1,031ปอนด์นะ นะลองนึกดูนะเป็นเงินเท่าไหร่ คูณไปด้วย40อะค่ะ1,031คูณ40ถูกไหมฮะ โอ้ย คูณผิดเดี๋ยวก่อนนะ1,031คูณด้วย40ก็ โหแพงกันเนาะ แพงเหมือนกันเนาะเงินไทยตั้ง41,000พี่จุ๋มคูณถูกป่ะเนี่ย น่าจะถูกนะ1,000นะเนาะ1,000เนี่ยมันก็คูณ40ก็มันก็ 40,000แล้วอะ ถูกไหมถ้าเมืองไทยเราก็แบบเผาเชิงตะกอนกันก็ไม่แพงกันนะแต่ที่นี่เขามีกฎหมายฮะ เขาเพื่อไม่ให้ไอ้ควันเนี่ยไปโดนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้พวกคนที่ก็ใส่ฟันปลอมแล้วเผาออกมาพวกเอามากั้มของประหลอดอะไรพวกนี้มันก็จะเข้าก็จะออกไปทางอากาศใช่ไหมฮะใครมาดมเข้าไปก็อันตราย เขาก็มี ไอ้สิ่งเหล่านี้กันเอาไว้นะคะแต่พี่จุ๋มจะบอกว่า พอถึงคราวพี่เองเนี่ยพี่ก็ ใช้วิทยายุทธในการเข้าอินเทอร์เน็ตค่ะ นะคะก็ไปกรอก ที่นี่เขาเรียก Bereavement โอ้ขอบคุณกับพี่พิสมัยขอบคุณนะคะช่วยคอมเมนต์นิดนึงนะคะ ก็ เกาะเข้าไปกรอกนะคะ ที่ Bereavement Search อินเทอร์เน็ตเมื่อก่อนนี้พี่จุ๋มทำงานอยู่ที่ Citizen Advice Bureau นะคะเป็นเวลา 15 ปี ก็รู้ว่าจะต้องค้นหาอะไรก็ไปที่ Citizen Advice Bureau ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ .org .org นะคะ citizensadvicebureau.org เราเข้าไปแล้วก็ไปเวลามีใครตายในบ้านเนี่ยนะคะ when somebody die แล้วก็เขาก็จะมีเป็นขั้นเป็นตอนเลยว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะคะเราก็ไปกรอกแบบฟอร์มนี้เขาเรียก Bereavement Support Payment เงินจำนวนเนี้ยก็จะตกประมาณ ถ้าคนที่ถ้าภรรยาซึ่งท้องเนี่ยก็จะได้ประมาณ เป็น lump sum 3,800 ปอนด์นะคะก้อนหนึ่งเลย อ่ะแล้วก็ได้อีก100 ปอนด์เป็นเวลาอีก18เดือนนะคะเดือนละ100ปอนด์100ปอนด์100ปอนด์นะคะไปอีก18เดือน ก็พอสมควรสำหรับคือจะเป็นเงินก้อนซึ่งสามารถเอามาช่วยงานศพนะคะงานศพเนี่ยสามีเขาก็สั่งไว้ในพินัยกรรมนะคะว่าให้ทำแบบถูกที่สุด <laughs> ไอ้ถูกที่สุดเนี่ยนะ มันก็ประมาณเนี้ยนะคะ1,000 ปอนด์เนี่ย1,031เนี่ยแต่ว่าไอ้ที่ North Rose Cemetery เนี่ยเขาไม่รับ book โดยตรงนะฮะเราต้องไปจ้าง funeral director ระบบ โอ้นี่เขาเดี๋ยวเขาโทรมากำลังไลฟ์ยังไม่รับอะค่ะยังไม่รับนะเดี๋ยวค่อยไปคุยกัน เดี๋ยวค่อยโทรกลับ เนี่ยค่ะพี่จุ๋มก็ยุ่งอยู่กับไอ้เรื่องจัดงานศพเนี่ยค่ะ คือ เดี๋ยวไลฟ์ให้เสร็จก่อนค่ะแล้วค่อยโทรกลับไปหาเขาเนี่ยค่ะก็ เขาไม่รับ book โดยตรงนะคะเขาจะต้องมี funeral director คือเหมือนกับไอ้คำที่ว่าคนตายแล้วพอผีถึงป่าช้าก็ต้องเผากันนะ คล้ายๆอย่างนั้นนะคะพอคนตายแล้วมันของแง่จะต้องเสียเงินน่ะนะคะ ก็อันเนี้ยนะคะมันจะมี ของเรานี่ใช้ co-op ถูกไหมฮะ มันก็มีค่าทำศพเนี่ยคือค่าแต่งศพหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยก็ 2,285 ปอนด์ นะคะแล้วก็มีค่าอย่างเขามีซาราบันเขาเรียกซาราบันซาราบันนี่คือคนที่มาทำพิธีเปิดพิธีเชิญให้ญาติขึ้นมาพูดปิดพิธีอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีการdonate หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะคะการ donation เนี่ยไม่จำเป็นแต่ว่าเขาก็จะมาเปิดนะฮะเปิดพิธี คือพูด อารัมภบทว่าคนตายเป็นยังไงเคยทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยให้คนรู้สึกดีกับคนตายนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะมีค่าเผาเนี่ยค่าเผาเนี่ยไอ้เข้าไอ้ที่เป็นโลงแล้วก็ใส่เข้าไปใน ไอ้ที่เผาอ่ะนะเตาเผาอ่ะนะก็นั่นอันไอ้ค่าเนี้ยแท้ๆก็คือ1,031แล้วก็มีค่าเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยถ้าเราจัดดอกไม้ด้วยเราก็ต้อง เตรียมเงินเอาไว้ก็ตกประมาณ 3,000 3,500 ตกประมาณเนี้ย3,500แล้วก็กว่าจะมีเค้กมีอะไร มีอาหารสำหรับตอนช่วง wake กันนะฮะ ช่วงเชิญญาติกลับมาจาก ไปเผาแล้วก็กลับมานั่งคุยกันนะฮะ เป็นคล้ายๆ ถามทุกสุขว่าญาติพี่น้องเป็นยังไงบ้าง ถ้าเรากรอกอันนี้นะคะ แบบฟอร์มที่เรียกว่า Bereavement Support Payment นะคะ เราก็จะได้เงิน lump sum ก้อนเนี้ยเอามาช่วยนะคะ ก็ตกก็1,000 10,800 ปอนด์นะคะ18 เดือน 11,000ถูกไหม พี่จุ๋มคิดว่าถูกนะ เดี๋ยวนะ เพราะว่ามัน18 เดือนใช่ไหมคูณด้วย100ก็ตก1,800บวกกับอีก2,800สมมติเราไม่ได้ท้องนะฮะภรรยาสิ ก็ได้มาประมาณ4,600ปอนด์ มันก็บรรเทาเบาบางนะฮะ แล้วหลังจากนั้น เราก็จะได้ เงิน widow นะคะเงิน widow คือเป็นแม่ม่ายอะแม่ฮ้างใช่ไหมฮะแม่ม่ายแม่ฮ้าง <laughs> ภาษาอีสานเรียกแม่ฮ้าง <laughs> แม่ฮ้าง นะคะก็จะได้ pension ของสามีนะคะ ก็ได้ pension ของสามี เพราะว่า เราพี่จุ๋มเนี่ยยังไม่ถึงอายุของ pension นะคะที่เนี่ยอายุ pension เนี่ยของคนที่เกิดปีเดียวปีเนี้ย ที่พี่เกิดเนี่ยมัน จะ ต้องไปรับตอนอายุ67นะคะตอนนี้พี่แค่62นะคะ ก็ยังไม่มีเงินอะไรของเราเองนะก็มีเงินที่จะมาจากสามีนี่แหละ แต่เขาก็เสียชีวิตใช่ไหมทางรัฐบาลก็จะให้เงิน state pension ของสามีมาให้เราใช้ นะคะแล้วพอถึงอายุ67เราก็จะได้เงิน pension ของเราเองมาสมทบ นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ ไม่ คือก็ไม่ได้ว่าหรูหรานะฮะ ไม่ได้หรูหราเงินจำนวนเนี้ย เป็นเงินมาทำงานศพเนี่ยนะคะก็คือก็ไม่เหลืออะไรอะนะคะไม่มีเหลืออะไร แต่ว่าก็ไม่ลำบากมากนักสำหรับผู้หญิงท้องก็จะได้เพิ่มอีก1,000ปอนด์ ช่วยเป็น ค่าลูกน้อยนะคะผู้หญิงที่นี่จะได้รับเงิน สนับสนุน ช่วยดูแลเด็กนะคะเขาเรียก Child Benefit ตั้งแต่ แรกเกิดเลย ถ้ามาเกิดที่อังกฤษเนี่ยก็จะได้ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ นะคะก็ได้มาเป็นเดือนเป็นเดือนสั่งเอาเข้าบัญชีนะคะเขาป้องกันไว้สำหรับ ให้เด็กจะได้ไม่อดอยากปากแห้งอะไรทำนองเนี้ยนะคะ ก็ จากที่เห็นเนี่ยนะคะ พอเรากรอกไอ้นี่นะคะBereavement Support Payment กรอกแบบฟอร์มทางออนไลน์นะคะไม่ยาก เรากรอกเสร็จ เสร็จแล้วทางเจ้าหน้าที่ของDepartment for Work and Pension นะคะ DWP เขาก็จะส่งแบบฟอร์มมาให้เราเซ็นนะคะ แล้วเราก็ส่งใบสมรส พร้อมคำแปลนะคะ แล้วก็ใบมรณบัตร สำหรับคนที่ยังไม่ได้ใบมรณบัตรก็จะใช้ interim death certificate ได้นะคะ ส่งให้เขาไปแล้วเขาก็จะส่งกลับมาให้เรา เขาไม่เก็บเอาไว้ละค่ะ เขาเอาแค่ดูว่า เป็นหลักฐานของพี่จุ๋มนี่ไอ้ใบสมรสนี่ไม่อยากให้หายค่ะเพราะหายแล้วมันยุ่งมากจะต้องไปเอาถึง อำเภอบางกะปินะคะไปแต่งงานกันที่อำเภอบางกะปิค่ะแต่แต่งพิธีแต่งที่บ้านที่พิจิตรนะคะ ก็พอหลังจากกรอกแบบฟอร์มเสร็จส่งเอกสารให้กันเสร็จ ก็ใช้เวลา2 อาทิตย์เขาก็จะส่งเงินเข้าไปในบัญชีธนาคารของเรานะคะ ก็อย่างที่บอกเนี่ยนะคะมันก็ ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ เราไม่เก่งภาษา เขาทางเจ้าหน้าที่สำนักงานDWP เนี่ยนะคะคือ Department for Work and Pension เนี่ยเขาจะมี คนคอย ช่วยกรอกแบบฟอร์ม ช่วยเคลมนะคะช่วยรับเงินสำหรับผู้ที่มี ความพิการทางด้านสมองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่แบบว่าไปดีลไปทำเอกสารที่มันค่อนข้างยุ่งยากทำไม่ได้เนี่ย ทางDepartment for Work and Pension อ่ะเขาจะช่วยค่ะเขาจะช่วยกรอกให้นะคะแต่เราต้อง ไปที่นั่นนะคะอย่างที่เบดฟอร์ดนี่ก็คือหมายเลข 57 ถนน Bromham Road นะคะ เขาก็พูดดีค่ะเขาบริการดีมาก พี่จุ๋มก็ ไปได้ ไม่ต้องรอคิวเลยค่ะพี่จุ๋มเดินเข้าไปถึงพี่จุ๋มก็ ถามเขาคุยเสร็จสรรพ ไม่ได้มีคิวด้วยวันนั้นนะพี่จุ๋มพี่ที่ไปวันเนี้ย ยุ่งยุ่งอะนะฮะก็ไป ปรากฏว่าทุกอย่างก็smooth ดีไม่มีปัญหาค่ะนะคะ ก็ตอนนี้ก็เหลือเวลาก็รออีก2 อาทิตย์เงินก็จะเข้ามาในบัญชี นะคะ แล้วเราตอนนี้เราก็ทำเรื่องแจ้งไปทางธนาคาร แจ้งไปทาง ไฟฟ้าน้ำประปาภาษีต่างๆนะคะ แล้วก็ จัดการหาธนาคารทนายเพื่อไปจัดการเกี่ยวกับ เรื่องทุกอย่างเลยค่ะ จะเป็นเปลี่ยนชื่อ ที่ของสามีมาเป็นชื่อเราอะไรเงี้ยนะบ้านของเราเนี่ย ก็เปลี่ยนจากชื่อคนที่เสียชีวิตมาเป็นชื่อเรานะคะ มันก็จะมีรายละเอียดเยอะๆแยะๆไปหมดนะคะ ก็บอกให้ทราบนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่อาศัยที่นี่นะคะ อย่างพี่พิสมัยนี่อยู่ที่ residential home คือเจ้าหน้าที่เขาก็คงช่วยจัดการให้ คือจะมีเขาเรียกมีcarer นะคะ มีเจ้าหน้าที่ซึ่งทำงานช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ลำบากนะคะ ก็สบายๆนะคะ บางคนนี่อยู่ finance ให้ด้วยนะคะ ว่าจ่ายอย่างนี้นะคะ จ่ายแค่นี้มีเงิน pension แค่นี้ใช้เกินจำนวนนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะจัดให้หมดนะคะจะเป็นค่าเช่าของ resident จะมีค่าทำสวนแต่ละเดือนอะไรต่ออะไรก็จะมีเจ้าหน้าที่ carer มาดูให้หมดอะนะคะก็สะดวกสบาย เพราะเพื่อนของจุ๋มเนี่ยนะคะก็ใช้บริการ residential home เหมือนกัน เพราะเขาบอกว่ามันง่ายดี เพราะว่าเราก็อายุมากขึ้นทุกวันถูกไหมฮะ ถ้าเราจะไปตัดหญ้าอย่างที่จุ๋มทำอยู่เนี่ย มันจะเริ่มลำบากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราอายุมากขึ้น อีกหน่อยเราก็ต้องจ้างคนมาคอยตัดหญ้าทำสวนถูกไหมคะ แต่ตอนนี้พี่จุ๋มก็ยังทำอยู่นะเพราะชอบทำสวนบางคนชอบทำสวนชอบปลูกต้นไม้ เดี๋ยวจะลองทำอยู่สักพักหนึ่งอะค่ะถ้าอยากสวยๆก็ไปหาอพาร์ตเมนต์อยู่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พอไหวค่ะพอไหวก็ไม่ได้ว่าทำไม่ได้ทำได้ค่ะ ก็ออกมาบอกพี่ๆน้องๆไว้ให้ทราบสำหรับคนที่อาศัยอยู่ที่อังกฤษสำหรับพี่จุ๋มเนี่ยนะคะอยู่อังกฤษมานาน มันก็ชินกับระบบเนี้ยนะคะมันชินนะคะมันไม่ได้มีความยากลำบากอะไรมากมายสำหรับพี่จุ๋มนะคะจะเคลม pension จะอะไรเนี่ย พี่จุ๋มพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยนะคะ เอกสารอะไรต่างๆ ก็แปลได้เอง เพราะว่าเขาเคยเป็นเจ้าหน้าที่แปลเอกสารมาก่อน ก็ไม่มีความยุ่งยากนะคะ แต่สำหรับคนบางคนซึ่งภาษาอังกฤษก็ไม่ดีนะคะ แล้วคนที่ไม่มีรายได้อย่างอื่น ไม่มีเงินเก็บในบัญชีอะไรอย่างนี้ก็คงจะวุ่นวายพอสมควรนะคะที่จะต้องไปขอความช่วยเหลือต่อ คือเงินจัดการศพเนี่ยนะคะมันก็อาจจะมาได้จากรัฐบาลด้วย ถ้าเราไปขอให้เขาช่วยนะคะ ถ้าเราเคยเคลมพวกpension credit income support housing benefit council tax benefit เหล่านี้ก็จะสามารถมาช่วยค่า ช่วยให้เราได้รับเงินจากการช่วยเหลือในการทำศพได้นะคะถ้าเราไม่มีเงินเก็บเยอะไม่มีบ้านอะไรเงี้ยนะ เขาก็จะช่วยค่ะ นะคะ แล้วพอหลังจากที่ สมมุติเราได้มี pension น้อยเนี่ยมันก็จะมีเงินสมทบ pension credit อีก เรื่องนี้ โอ้ยสมัยก่อนนี่จุ๋มทำงานอยู่ที่ Citizen Advice Bureau เนี่ยจุ๋มก็ top up ให้คนทุกคนเลยพอคนเขาเข้ามาใช่ไหม เราก็เตรียมเลย มี list ของเราไว้เลยว่าเราจะทำให้เขาได้เงินมากที่สุดได้ยังไง พี่จุ๋มเก่งขนาดนั้นนะคะ เพราะ ชอบค่ะชอบด้านนี้ บางที pensioner ซึ่ง พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งอ่ะพูดได้แต่ภาษาอินเดียสมมตินะฮะ เขาไม่รู้ว่าจะเคลมอะไรพี่จุ๋มเช็คเขาก็ได้เงิน backdate อีกนะคะ backdate อีกกี่เดือนกี่เดือนพี่จุ๋มทำให้หมดค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่พิสมัยที่กรุณามาชมค่ะถ้าคอมเมนต์ไว้สักนิดก็จะเป็นกำลังใจกับน้องๆนะคะก็พี่พิสมัยก็สบายแล้วค่ะไม่เดือดร้อนแล้วค่ะนะ จุ๋มก็ยัง อยากจะผจญภัยไปอีกหน่อยหนึ่ง <laughs> ออกมาจากไปซ่อมหัวใจวันที่19เนี่ยก็คงดีขึ้นแล้วค่ะ นะคะก็อยากจะมาทำสวนทำอะไรให้มันดีกว่านี้นะคะเพราะชอบอะเป็นคนชอบทำสวน ชอบไปขุดไปอะไรเงี้ยนะคะปลูกต้นไม้ โอเคนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณเพื่อนทุกๆคนเลยค่ะที่ให้กำลังใจพี่จุ๋มนะคะซึ้งใจมากๆเลยว่า เราอย่างน้อยๆก็มีเพื่อนนะคะ ไม่เหงาไม่เศร้าสร้อยเพื่อนบางคนก็ร้องเพลง entertain เพื่อนอีกทีนึงอะไรเงี้ยนะพี่จุ๋มก็ entertain ไม่ค่อยเก่งนะแต่ก็พยายามอยู่ค่ะโอเคนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะพี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะคะสำหรับคนที่ถ้ามีญาติเสีย จะต้องทำอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะถ้ามีปัญหาอะไรก็ส่งเข้ามานะคะพี่จุ๋มจะช่วย ได้ก็จะช่วยส่งข้อมูลกลับไปให้ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ